ณ บ้านของบอล
ผอครับผมขอไปทำงานที่โรงเรียนได้ไหมครับ
ไปกับใคร
ไปกับเพื่อนชื่อบอมครับ
อ่าได้ แต่อย่ากลับดึกนะ
ครับขอบคุณครับ
ณ โรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่ง ที่ชักเสาธงพร้อมกันสองเสา
เฮ้ยเพื่อนสอนคณิตจำนวนตรรกยะให้หน่อยดิ
จำนวนตรรกะคือ จำนวนจริงที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ ดูดิ เขียนในรูปเศษส่วน a ส่วน b และส่วน b ไม่เท่ากับ0โดยที่ a b เป็นจำนวนเต็ม ใช้ q แทนเซตของจำนวนตรรกะ
เฮ้ยขอบใจมากเพื่อนโอเค
เฮ้ย มาหาใครวะ
มาลูกพี่
สัตว์มึงทำเหี้ยอะไรกูกำลังขี้อยู่เนี่ยมาหาใคร
มาลูกพี่
มาหาพี่ก็ปล่อยมันไปดิวะ
เออ
ลูกพี่ครับผมเจอเด็กใหม่ทำงานดีด้วย
ชื่ออะไรวะ
ชื่อบอล
เออคนงานเราครบหรือเปล่า
ยังไม่ครบครับ
โอเค เดี๋ยวกูสั่งเด็กไปจัดการ
โอเคครับ
พวกมึงอ่ะ มานี่ดิ เอ้ย
เอาลูกพี่มีอะไรครับ
เอาอีกคนหนึ่งอ่ะ
เอาไอ้สัตว์มึงวิ่งมาดิวะ
ครับมาแล้วครับ โอเค เดี๋ยวมึงพวกมึงสองคนนะไปจัดการไอ้คนที่ชื่อบอลมา เราจะเอามันเข้าแก๊ง
ได้ครับลูกพี่เดี๋ยวผมจัดการให้
ครับผม
โลอ๋อครับ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วนะครับ ครับครับ
เฮ้ยพวกมึงไอคนนี้ไงชื่อบอล เอาดิ
เฮ้ย พี่บอลใช่ไหมวะ
ครับ
ไปด้วยกันเถอะดิ
ไปไหนครับ
เอาหน้าไปด้วยกันหน่อยเร็ว
นิ่งชิบหายเลยไอ้สัส
ลูกพี่เหรอวะ
โอ้คุณตำรวจเหรอครับ ผมขอแจ้งความคนหายครับ เขาเป็นลูกของผมเองครับ ชื่อบอล สูงประมาณ 160 เซน ใส่เสื้อสีแดง พอดี3 วันก่อนเขาออกไปทำงานกับเพื่อนชื่อคอมที่โรงเรียนนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่กลับบ้านเลย ก็เลยโทรมาแจ้งความก่อนเนี่ยครับ
คอมเมื่อวานอ่ะมีคนแจ้งคนหายอ่ะ
ใช่ครับ ชื่อบอลใช่ไหมครับ
ใช่ ชื่อบอล สูงประมาณ 160 เสื้อแดง นายรู้ที่อยู่ไหม
รู้ครับ มันเป็นโกดังเปลี่ยวๆครับ
อ่าขอบใจมาก
ขอบคุณครับ
เฮ้ย จะเอาไงกับมันดีวะ
ลองถามลูกพี่ดีกว่าไหม
มันตื่นยังวะ ตื่นยังมึงเลยสับหลับเยอะเลย
ลูกพี่ครับ มันตื่นแล้วครับ ทำไงดี
แล้วแต่พวกมึงเลย พวกมึงจะทำอะไรมันก็ได้
เอาไงดีวะ
ลูกพี่บอกแล้วแต่จัดการดิวะ เออ การดิแม่ง แม่งเลย เฮ้ยมึงทำอะไรวะ เฮ้ย
นี่ใช่ไหมที่เป็นแหล่ง คนลักพาตัว เออ งั้น บุกเลยไหม
เลยส่งกำลังเสริมมาด้วย
ได้ได้ โหล ขอกำลังเสริมสัก หนึ่งคันรถเอามาเลย โอเค ไปไปไป นี่ใช่ไหมที่ ลักพาตัว
ใช่แล้วนี่แหละไอ้บอลเสื้อสีแดง
เออบุกเลยไหม
บุกเลย
ไป อยู่นะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ยกมันขึ้น
เออ ไป
จับมัน
ตามไป หน้าหน้า ไป เฮ้ย ไป ไปข้างหน้าไปข้างหน้าข้างหน้า เออ
คุณถูกจับนะ โดนคดีใหญ่ด้วย
ใช่เนี่ยคดีลักพาตัวเนี่ย ทำร้ายร่างกายคนอื่น ละเมิดสิทธิคนอื่นเนี่ย
งั้นเชิญไปคุยกันที่โรงพักเลย
ไป
ไปไป
บอกแล้วว่าอย่าทำ
Lay yeah. Yeah.
Kane is in the building, nigga.
Yeah. Alright, already the show goes on all night till the morning. We dream so long. Anybody ever wonder when they will see the sun? Just remember when you come up, the show goes on. Alright, already the show goes on all night till the morning. We dream so long. Anybody ever wonder when they will see the sun? Just remember when you come up, the show.